วัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะสำหรับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลย ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ ราคาคันนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสน กิโลเมตรนะสำหรับบอดี้นะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้คู่หน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนรถ หกกไก่คอควาย สี่สองสี่เจ็ด นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เดิมๆนะคะ สภาพสวยๆเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของตัวแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ได้ยางของมิชลินด้วย มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆนะ ติดสเกิร์ตด้านข้างของตัวรถมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ Duo วี วี ที ไอ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้ด้วยเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ก็คือเป็นตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะนี่แบบนี้เลย กระจกเดิมจากโรงงานต้องมีโลโก้โตโยต้าตัวหนาแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกด้วยเลย และที่สำคัญตัวนี้สามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้นะคะ ถ้ามีกุญแจรีโมทอยู่ใกล้เรานะ นี่ โตโยต้านะคะ ทุกจุดนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ลูกค้าได้ยางมิชลีนนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยสำหรับคันนี้มีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ที่ติดตั้งมาให้รอบคันเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะลูกค้าได้เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะสองจุดนะคะ มีโลโก้ อี เอส Sport นะคะ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว S นั่นเอง Corolla Altis นะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะ นี่มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยเลยนะคะ คันนี้ก็ได้กระจกเดิมหมดเลยนะ ลูกค้าขา มาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ที่สำคัญได้ยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลย ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าราคาคันนี้ปรับลงมานะ จาก ห้าแสน นะคะ ห้าแสน กลางๆนะ ปรับลงมาเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใช้งานได้นะคะ อีกหลายปีเลยนี่ สเกิร์ตไฟเลี้ยวนะคะทุกอย่างอยู่ครบเลยนะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปชมในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้กัน ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของด้านซ้ายก่อนนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ แผงประตูรถจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวหนังนะคะ ที่เป็นด้านข้างของตัวรถนะคะ ตรงนี้เลย ที่จับนะคะเป็นโครเมียม คอนโซลนะคะมาพร้อมกับจุดนะคะ ถุงลมนิรภัยก็คือ แอร์แบ็ก นะคะ ก็มีอยู่ครบนะคะ คอนโซลเดิมไม่เคยถอดนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะภายในนะคะได้สีดำ dark dark แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวเบาะสีดำอยู่นะ ต้องเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าขาถึงจะมีนะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สีดำตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้เลย เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมกับตัวจอวิทยุนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้ในส่วนของตัวแอร์นะคะ เป็นปรับออโต้เรียบร้อยเลย คู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ตัวรถนะ เป็นรถมือเดียวนะ ลูกค้าขา ตัวรถนะคะมาจากบริษัท Toyota Leasing นะคะ ใช้งานในกรุงเทพเนี่ยแหละ บอกเลยว่าตัวนี้นะ เป็นเครื่องสี่สูบเครื่องหนึ่งพันแปดนะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ สองเพลาสี่ล้อยางสี่เส้นนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ จดทะเบียนตามนี้เลยนะคะ สีเทาแบบนี้เลย คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถไว้ผ่อนนะคะ เบาๆไม่หนักนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถ Corolla Altis คันนี้นะคะ นี่ด้านในนะคะบอกเลยว่าใหม่กิฟจริงนะ ตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ด้านหลังของตัวรถนะคะ คาด belt นะคะ ก็เป็นสีดำนะ สีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ แล้วก็สีเดียวกับภายในเลยนะคะ ภายในคันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานจริงๆนะ สภาพเขาสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้สามารถกดเปิดจากด้านบนได้เลยนะคะ ลูกค้าขา นี่สำหรับตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่สำคัญด้านในนะคะ มีพื้นที่การขนของเก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้เยอะมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับกระเป๋าเดินทางนะคะ ใส่ได้ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆเลยนะ นี่ตัวยางอะไหล่นะคะ มีมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ตัวยางก็เป็นยางอะไหล่จากโรงงานเช่นเดียวกัน ที่สำคัญนะคะ มีแม่แรงถุงเครื่องมือติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ห้องสีด้านในเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยพ่นเดิมๆเลย โครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ รูกลมๆแบบนี้เลยนะ ที่สำคัญนะคะ หัวน็อตไม่เคยถอดด้วย หัวน็อตฝากระโปรงหลังนะคะ เป็นหัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยถอด มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างของเม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบนะคะ แบบนี้เลยนี่ คันนี้นะคะ หัวน็อตไม่เคยถอดนะ ที่สำคัญตัวรถนะคะ สีเดิมไม่เคยกลับสีนะคะ นี่ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ สภาพรอบๆคันนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเลยนะ ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่พามาชมนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถเลย โครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบนะคะ ดูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ในส่วนของการมั่นใจนะคะ ว่าตัวรถไม่เคยกลับสีมาและก็ไม่เคยสาดสีมาอย่างแน่นอน สีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าขาได้ไปนะ ถือว่าสภาพเดิมๆเลยนะคะ แถมประหยัดน้ำมันด้วย ได้รถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ นี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เจ้าของคนเดิมตัวรถเป็นรถหน่วยงานนะคะ รถมือเดียวนะ ลูกค้าอาจจะมองว่าทำไมเลขไมล์คันนี้ถึงเยอะใช่ไหมคะ เลขไมล์เกิดจากการที่วิ่งขนเอกสารขนของนะคะ ไปกับต่างจังหวัดกับกรุงเทพนะคะ แต่ว่าสภาพตัวรถอ่ะเขาเดิมหมดเลยนะ คือไม่มีผลแน่นอน เพราะว่าเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ ราคาคันนี้ถือว่าถูกเลยนะ ถูกจริงลูกค้าขาได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ นี่ คันนี้มาพร้อมกับตัว Engine Start เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ แต่บอกก่อนนะว่ารถหน่วยงานนะคะ ข้อดีก็คือเวลาชิ้นส่วนไหนเสียนะคะ เขาจะไม่ได้ซ่อมนะ เขาจะเปลี่ยนทั้งชิ้นให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวรถด้านล่างให้ลูกค้าดูกันนะ จะได้เห็นในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้ด้วยเลย โอเค คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวรถเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะ สติกเกอร์ทุกจุดก็ยังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คของตัวรถทุกจุดก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกกลมๆแบบนี้ หัวน็อตนะคะ มีมาร์กแต้มสีจากโรงงานอยู่ด้วยเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝากระโปรงรถไม่เคยถอดนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลย มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์นะคะ ที่ติดมาอยู่นะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าที่ไม่ซีเรียสนะคะ เลขไมล์นะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ราคาถูกนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถปีใหม่ ราคาถูก ราคาดีนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ไว้ใช้งานนะ หรือว่าไว้รับส่งนะคะ หรือว่ามีลูกนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ได้ในส่วนของราคาที่ถูกด้วยที่สำคัญนะคะ ตัวรถสภาพเดิมเลยนะ ได้รถบริษัทด้วยนะคะ คันนี้เลย ลูกค้าที่สนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ